Oh, we wildin', we drinking cherry wine and we dancing on an island. We going back to
สวัสดีค่ะมดมดกนกวรรณมารากิจเจริญนะคะ ส่วนสูง 167เซนติเมตรน้ำหนัก 49 กิโลกรัม สัดส่วน 34 25 36 ค่ะ มดเหรอคะจริงมดเป็นคนร่าเริงนะคะ สนุกสนานค่ะ แต่ถ้าบางคนอ่ะที่ไม่เคยแบบว่าคุยกันนะ เจอกันครั้งแรกอาจจะแบบดูหยิ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าได้รู้จักแล้วมดเป็นคนพูดมากค่ะ พูดไม่หยุดพูดได้ทั้งวัน พูดเป็นต่อยหอย งานอดิเรกค่ะหลักๆก็ดูซีรีส์ค่ะ ไม่ว่าเป็นซีรีส์ต่างชาติไทยจีน อังกฤษเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยดูหมดเลย แล้วก็มีฟังเพลง มีเล่นเกมอ่านหนังสือค่ะ แนวแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยสืบสวนสอบสวนอาจจะแล้วแต่ค่ะแนว romantic comedy คือจริงๆมดดูได้หลายแนวเลย แล้วก็จะเป็นคนที่แบบมีความสุขกับการกิน แล้วก็เวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเวลาว่างก็จะไปปฏิบัติธรรมทำบุญค่ะ แจ็คสันหวังค่ะหวังอี้ป๋อจงกุก BTS ค่ะ เป็นผู้ชายชอบผู้ชายแบบขาวตี๋อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยใจดีค่ะ เอาจริงๆอ่ะถ้าถึงเวลาจริงๆอ่ะคนที่จะเข้ามาที่ชีวิตนะคะโมคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเราเข้ากันได้ มันไปด้วยกันได้ไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่างทัศนคติค่ะ คือบางครั้งอ่ะมันเป็นแค่สเปคที่เราชอบเนาะสำหรับมดนะคะ คิดว่าการเซ็กซี่ถ่ายเซ็กซี่นั้นมันไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวโป๊เสมอไปนึกออกไหมคะบางครั้งอาจจะเซ็กซี่จากการแบบ inner ที่ออกมาจากการโพสท่าจากสายตา หรือแบบบางคนไม่ต้องแต่งโป๊มากอะไรเลยค่ะก็สามารถจะถ่ายเซ็กซี่ได้สำหรับโมรู้สึกว่าการถ่ายเซ็กซี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ ที่น่าสนใจค่ะ แล้วมันก็สามารถดึงดูดจากผู้หญิงที่อาจจะแบบดูเรียบร้อย สามารถให้เซ็กซี่ได้อะไรเงี้ยค่ะมดเหรอคะตามั้งค่ะ
ตา
ลองมองตาไหมคะ
เพราะอะไรครับไหนลองมองตา
<laughs> อย่ามองนานนะ เดี๋ยวเขิม <laughs> ค่ะยังไงก็ฝากมดด้วยค่ะกับ Forbidden Fruit ก็เป็นรุ่นที่ 2 แล้วไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ